รถเป็นอะไรนะรถ
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
มันจะไปหาหมอ
ใช่ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กับช่อง นิวเรชซิ่ง นะฮะ โอเคนะครับผม โอ้เปิดยาก ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาใส่โช้ค พอสนะครับเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับผมโช้คพอสนะครับผมราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะครับหรือว่าก๊อป นี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะผมคลิปนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนนะครับผมจากโช้คเดิมเป็นโช้คพอสนะครับผมโช้คตัวนี้สูงสองร้อยเจ็ดสิบมิลนะครับผม แล้วก็จะมา ใส่กันเลยนะครับผม โอเค ถอดหมวกกันน็อกก่อน รู้สึกเขิน โอเคนะครับผมเราก็จะมา ถอดชุดสีออกก่อนเลยนะครับผม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะผมที่ กูเปลี่ยนโช้คเองนะครับ มันต้องถอดตรงไหนอีกวะ ถอดตรงไหนอีกเนี่ยถอดตรงนี้ไหม ต้องถอดตรงนี้ออกไหม ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าถอดตรงไหนบ้างนะผมแล้วก็จะ มึงออกดิ แล้วก็จะถอดออกหมดเลยนะครับผม เมื่อเกือบเป็ดจะถึงเวลาขนาดเลยคือกูถ่ายคลิปอยู่ไง ไม่เป็นไรครับเราก็จะมาถอดของเราต่อกันเลยนะครับผม โอ้ยออกยาออกซาใช่เนาะ โอเคนะครับผมเราก็จะ เออถอดออกเลยนะครับผม <coughs> ขอบคุณครับ เผื่อกูจะถอดได้โอเคนะครับผมผมก็ไปศึกษามาแล้วนะครับผมว่ามันถอดยังไงนะครับผมก็นั่งมึนเป็นชั่วโมงนะครับผม โอเคครับผมมาดูใต้ท้องรถครับ นี่ข้างล่างเนี่ยครับผมมันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับผมเออมึงหาดูครับเป็นน็อตนะครับเออเป็นน็อตย้ำว่าเป็นน็อต โอเคเราก็จะมาถอดน็อตเลยนะครับผม โอ้ย โอ้ยแน่นอีกแล้ว ไอ้เหี้ยตู่อ๋อไม่ใช่ เราก็ถอดน็อตสองตัวก่อนนะครับผม มันถึงจะเอาออกได้ ก็โอเคนะครับผม ผมก็ถอดตรงนี้แล้วนะครับผม โอเค นี่นะครับผม ก็ ถอดชุดสีออกแล้วนะผม แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็ใส่โช้คได้นะครับผม โอเค อ๋อ ทำมาตั้งนานนะผม ลืมตั้งขาตั้งคู่นะครับผม ครับครับ อึ๊บ แค่นี้ก็ทำให้ชีวิตเรา ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ลำบากมาตั้งนานนะครับผม ให้ตายกับซาร่า จะขันน็อตตรงนี้ออกเลยนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ ถอด น็อตตัวข้างบนแล้วนะครับผม แล้วก็ สามารถเอา โช้คเดิมออกมาได้นะครับผม
แท็กกันมึงดู
มาแทกกันเบิ่งดู ก็เตี้ยกว่านะครับผม ดูใกล้ๆ เนี่ยนะครับผม ก็ตัวนี้สองเจ็ดศูนย์นะครับผม ตัวนี้ก็โช้คเดิมไม่รู้สูงเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้ กินหลังให้ อู้มึงดูโช้คดิ เราบังเลย
รถเป็นอะไรเนี่ยรถ
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
มันจะไปหาหมอ
ไม่ใช่ <laughs> ถึงกับตกใจ โอ้เดียว ดูดิ ดูระยะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมเปิดหน้าออกมา พูดจาแบบนี้นะผมก็ อุ้ยเฮียเฮียโอ้ว้าว แต่คลิปหน้าผมจะ ทำให้ดีกว่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็อยากจะเล่นเก่งหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคไปข้างต่อไปกันเลยนะครับผม รีบๆใส่นะครับผมแสงมันจะหมดแล้ว นี่รถมาเห็นรถไหม นี่กูเขิน กูเขิน
อืม ตัวแรง
แสดงมา เอ้ยไปรุ่นทำไรเอาเปลี่ยนโชคครับพี่ เป็นอย่างเขาคือต้องมองวะ
เขารอไง
ใจลายๆ โอเคนะครับผมก็ ใส่เสร็จแล้วนะครับผมจ้ะได้ โอเค นี่ครับผม เยส โชคสองเจ็ดศูนย์นะครับผมแล้วก็ท่อแดงสายสีนะครับผม โอเคตรงนี้ว่าจะไปทำเป็นสีเลดอยู่นะครับผม สีทองไม่ชอบเลย โอ้โหถ้า ทุยถ้ายางเล็กกว่านี้คงจะสวยกว่านี้นะครับผม โอเคแล้วก็ ประกอบชุดสีแล้วก็ไปดูทรงกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ ทรงก็ประมาณนี้นะครับผม
อยู่จบ
<laughs> โชคอ๋อสองร้อยเจ็ดสิบมิลนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ท่อแดงสายสี่นะครับผม
ไอคิตาออกกวน
เออความคิดดี โชคก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคแท้หรือเปล่าหรือว่าก๊อปนะผมก็มี <coughs> ตัวหนังสือตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับผม ส่งก็ประมาณนี้เอ้ยทุยส่งก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า